วันนี้มาพบกับ
ตูด
สเปกตูด
เย้
เกินเป็นแมปที่ไอคิวกลัวมากจน
ไม่กลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
หมดตังค์
เออสีม่วง
ก็กูลุกทำงานได้
เปิดวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่นอนแล้ว
คิวคิวคิว
เฮ้ยรอด้วยกูกลัว
คนนะเพราะว่าไม่มีคนเข้าเลยสักคน
ใช่
แต่กูจะให้มึงแวะ
มึงปิดประตูไว้
กูเตรียมกล้องเลย ฮะกูตั้งกล้องไว้ตรงไหนดิ
กูเอาไว้ให้
โอ้ไม่ได้
นี่เอาไว้หน้าสมุดกูจะได้รู้ว่ามีคนเขียน
ไม่ต้องไปใช่ป่ะ
นี่ไว้ตรงนั้นนี่
ไม่ต้องไม่
นี่เป็นแมปผีที่ไม่น่ากลัว
แต่ตลก
แต่หมิ่นมิกอะ
ชิ
เออเฮ้ยใครปิดไฟ
กูไม่ได้ปิด
มันไปเปิดไฟให้คน
ไม่ซื้ออะไรไม่ต้อง
เออกลัว
ไปซื้อยาเลิกยาพันแค่นั้น
กูคอยดูกล้องอย่างเดียวอะ
ย่าคิวช่วยกันทำ
อะไรจะไปทำไมเอ้า
นึกได้แหละ
เฮ้ย
โอเคนายโดนของดีละ
ขนมปังไปกินก็พอ
กูออกละคิวอยู่ไหน
จุดีรถ
ก็เนี่ยกู
มาลงด้วยกันก่อนคิว
แต่มันก็ยังไม่หายหรอก
มึงเห็นกูปะ
ยังไม่มีใครเขียนสมุดเลย
เออมาด้วยกันก่อนเร็ว
ไม่
ที่กูอยากได้ยา
แล้วใครเป็นใครครับเนี่ย
ไงเพราะมันเจ็บต้นคอ
แหว่งบงได้บงดงดีบายเฮ้ยผีมันมาที่รถเรา
กูนอนไม่หลับ
หายไปแล้ว
ไอคิว
กูเจ็บต้นคอ
ไอ แล้วเราจะดูยังไงวะว่าอันไหนเป็นของ
กูทนไม่ไหว
เพราะเรา
กินยา
มึงดูนะเดี๋ยวเราจะแยกออกยังไง
หลับไม่รู้เรื่อง
แยกออก
อันเนี้ยน่าจะกูแหละ
ของเรามัน
ถ้า
นี่
สายอะน่าจะกูเพราะว่าแบบคือ กูไปเจอเมื่อกี้มีคนเปิดไฟเลยแล้วกูว่าแบบเออมันน่าจะกลัวแต่ของมึงมันไม่ได้ไปไหนงั้นไปต่อคิวปะ
กูไม่กล้าไป
มึงให้แล้วจะซื้อ
มึงจะกลัวหรือว่ามึงจะตลก
ว่าสเปรย์มึงให้แล้วก็ไม่ต้องซื้อ
ดังวงดังวงดังบน
ประหยัดตังค์
ไปอาวาเดอมันช่อง
เร็วๆคิวช่วยกูน
ไม่
ดูดิอู้
เดี๋ยวกลับไปกูก็ไปฉีดอีก
ก็กูไม่กล้าเล่นอะ
เฮ้ยถ้าพี่มาพี่ไม่น่ากลัวเลย
บังกงกังวงดาบนดีไปอาวาลา
เฮ้ยใครโทรมา
ไม่
ได้ตายอีกแล้ว
วังกงแดงวงแดงมันดีไปอาวาเลมันช่องไก
แล้วเมื่อไรดินเจอจะเรื่องมึง
เอ๊ะ
ไม่ทำอะไรเลยอะ
เอ๊ะเมื่อกี้เสียงอะไร
กูไม่รู้
แต่กล้องเรามันจะว่างไปเดิม
ก็กูเปิดไฟ
อ๋อ ดีละ
อุ้ยน่ะพี่แม่งเล่นอีกแก
ผีเล่นลิ้น
เก็บอันดับแรกภารกิจแรกก็คือเก็บน้ำเน่าเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอผี ไอ้สัส
ไอ้คิวช่วยกูช่วยกูก่อน
มึงก็ออกมาสิ
มันกำลังตามกู
มึงรีบออกมาเลย
ไอคิวทำภารกิจ
ไอ้เหี้ย
มึงทำ ภารกิจ ไปทำภารกิจก่อน
ยี่ดีแม่งผีโผล่มาจากวีดิส
มึงเห็นกูวะ
ฮะ
เห็นกูวะ
กูไม่เห็นกูเห็น ภาพสุด
ไอ้เหี้ยไปก่อนเร็วคิวไป
กูไม่ไป
ไปเก็บน้ำเน่าก่อน
ไม่
คิว
ตอนนี้
มึงเอาตะไคร้มาไถ่ผมไอ้เครื่องนี้นะ ผมดก
เอาไอเดติ อันแรกก็คือภารกิจแรกก็คือระบุเพศผี ภารกิจสองก็คือหาข้อมูลเพิ่มเติม อันที่สามก็คืออะไรวะ
บอกให้ไปให้พี่โจเซฟตัดจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ก็ไม่
เดี๋ยวทำไมไอ้นั้นมันไม่เหมือนเดิมวะ
นะเจะเคลื่อน
ฮะ
ขอตัดสักแป๊บหนึ่ง กู กล้องมันอยู่ที่กู อ่ะตอนนี้เราก็
มาแล้วเปลี่ยนห้องเรียบร้อย
มาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เกิ
กล้องสุดแข็งแกร่ง
ดอาการ
ใช่
ใครเปิดรถนะกูจะถีบ
วางจริงวางจงรังยนดีไป
<laughs> เอาไปกูดิ
มึงนำเลยมึงนำเลย
ใคร ไม่กลัว เดี๋ยวเอาวางไว้ที่สมุดนะ ไอ้เหี้ย
โอเคพี่มาเล่นลิ้นตั้งแต่ตอนที่กูกำลังจะเข้าไป
โชว์ไฟฉายกูหน่อย
ผีเล่นลิ้น
ไอคิววางไว้ที่เดิม
มันตัดไฟเหี้ย
ตัดไฟเหรอ
เอ
งั้นตามกูมา
อดิ
มึงตามกูมาคิว ตามมาตามมา
กูไม่ตาม
นี่ไงตรงนี้นี่ไงห้องนี้ จำไว้ห้องนี้จะคือห้องที่เมื่อผีมันตัดไฟ เราก็ต้องมาห้องนี้เอ้าห้องผิดห้อง
เดี๋ยวจะคอยดูสถานการณ์จากระยะไกล
นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้คือเอ้า มึงจะทำให้กูอายดิ
ตอนนี้นะครับก็
ห้องไหนวะกูเมื่อกี้กูยังจำได้อยู่เลย
ตอนนี้ก็ไม่ไฟนะครับผมนะ
มาช่วยกูก่อน
ไม่
ไอคิวอู้งานอีกแล้ว
มันกลับมาที่รถกันเต็มเลย
โอ้อะไรครับเนี่ย
อ่านวงดาบนดาบนดีไว้
กีตาร์หล่นเอง
<laughs> ผีเล่นลิ้นหนูผีเล่นลิ้นนี่
ที่ตัดไฟอยู่ไหน
<laughs> เห็นไง
กูได้เลย
เห็น นายตั้งกล้องให้เราใหม่ดิมันไม่ได้อยู่นะสมุดอะ
เปิดไฟ โอเคเปิดก่อน
ตั้งกล้องให้กูใหม่ก่อน
มึงตั้งเอง
โคตรขี้เกียจ
เราต้องช่วยกันทำเว้ย
ตอนนี้ก็เขื่อนก็เข้าไปในห้องเฮียอะไรไม่รู้
อุ้ยกูกลัวนะเนี่ย ไอ้กีตาร์เฮียนี่มันล้มเอง
เฮ้ย เพื่อนนายตามไปแล้วอะ
ใครวะ
ไม่รู้ใครไม่รู้อ้าว
แล้วใครมันปิดไฟวะ
ผีเล่นลิ้น
มึงเหรอเนี่ยมึงเหรอ
เฮ้อ
กูกล้องไปก่อนนะ
เอากล้องตั้งให้กูใหม่ก่อน เฮ้ยมึงตั้งกล้องให้กูใหม่ก่อนดี
ตั้งแล้ว
เฮ้อตั้งให้มาอยู่หน้าสมุด
มึงมาตั้งเองมา
หยิบไปเลย
เห็นยัง
เห็นละ สมุดอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้คิวไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้ก็ไม่สนุกกับดีคนไม่เห็นภาพ
ก็ได้วะ กูไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
มึงกลัวอะไรวะตอนนี้มึงเล่นกับกูเดียวเดียวนี่มึงหัวเราะยับเลยนะ
บนดีไบ สมุดเอาสมุดไปวางในไว้หน้ากล้องสัตว์
โอเค
เฮี้ยจริง
นี่ไงมึงคอยมาเปิดสวิตช์เนี่ยนะ
เออ
เพราะว่ามันไฟมันจะได้เปิด
กูไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ยอะไรเข้าไปเปิด
ใครออกไปคนนั้นตายเพราะว่าแบบอยู่คนเดียวกูไม่รู้นะ
ต้นตระกูลผมแตกบางปัน
มันวาไปได้
โอเคพี่เล่นลิ้น
ไอ้เหี้ยมึงจะปิดอะไรนักหนาวะ
มันเหมาะแก่การฆ่าคนเว้ย
ไม่ต้องมาแกล้งอย่างนี้ก็ได้
ต้นตระกูลผมแตกบางปันยะ
ไม่มีใครมาทำอะไรเลยหรือไงวะ
quest 3สำเร็จไป
ทำไมว่าเก็บน้ำเน่าวะ
ไม่รู้แต่กูเห็นพวกมึงอยู่นะ
มึงทำอะไรอยู่นะ
<laughs> ดูกล้องไง
โอ้ไม่ทำอะไรเลย
ตอนนี้ quest เราสำเร็จไป1 quest เด็ก3 quest อีก3 quest คืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
quest เสร็จไปสอง quest แล้ว
ก็อาจจะไม่ค่อยสนุกหน่อยแต่ก็ต้องขออภัยเพราะว่า กลัว
กลัวอะไรวะฮะ กลัวไงกูว่า
อ๋อกูเห็นสมุดแล้วมันอยู่ตรงนั้น
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว ใครเอาสมุดไปวางไว้ตรงนั้นวะ
ไม่รู้กูไม่ได้วาง
ไอคิวแม่งเล่นตลก หรือว่าผีแกล้งวะ
มึงวางไว้หน้ากล้องกูหน่อยดิ อันเนี้ย เสียงอะไรอ่ะ
ใครเปิดประตูกูไม่รู้ มันเล่นลิ้น
จะ
นี่เราก็ดู quest นะ ว่าเพชรกูเสร็จไปกี่ quest แล้ว
quest เสร็จเป็น1 quest เอง เนี่ย
ค่าอารมณ์กูเหลือ38ไอคิวค่าอารมณ์เหลือ93ไม่ทำอะไรเลย เขาต้องให้ค่าอารมณ์เหลือ10มันจะมี quest นี่ ตัวในอันนี้คืออะไรวะอันสุดท้ายจำไม่ได้
ไม่รู้
มันจะให้ค่าอารมณ์เหลือ10เลยเหรอ เฮ้ยไอคิวลบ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 กูจะทำภารกิจ ระบุชื่อของพี่ก็คือซูซอนวอทคอตอะไรนะ พี่เหรอ อุ้ยหาระบุผีไม่ได้เลย
ผีมันยังไม่เขียนเชี่ยอะไรเลย
มันกลัวไง และไอ้ที่ตัวที่คุยกับพี่อยู่ไหนวะ
ที่คุยกับผีมันมีคนเอาไปแล้ว
ป้าเราไปดูภารกิจกันต่อ
นายคุยผิดนายคุยกับผีเป็นด้วย
เป็น how old are you where are you อะไรเนี้ย <gasps> มันมาแล้ว
เสียงอะไรวะ
พี่มันเปิดประตูกูมันไม่เห็นกูพี่โง่จัดอะ ต้องไปเก็บน้ำเน่าใช่ไหม
ไม่น่า เราไม่รู้
โอ้โหใครเก็บน้ำเน่าไปหรอวะ
กูเห็นคนเดินอยู่เต็มเลย
อะไร อะไร
มันมีคนสองคนเข้าไปในนั่นน่ะไอ้ผู้หญิงอ่ะแล้วมันก็เดินออกมา
โอ้แต่ละคนเนาะ กูจะต้องทำ quest อะไรบ้างเนี่ย
10 นาที
บอกแล้วมันไม่สนุกคิว กูว่ามันจะเจอผีไหมวันนี้
ไม่รู้ แต่เมื่อกี้เราเจอไปแล้วนะ
ไอตาแรกอะ
เออ
ไม่เอาตานี้ได้เจอยัง
ตานี้ก็ยังไม่เจอผีแม่งก็ยังไม่เขียนอะไรเลย
ชิบหายแล้วห้องนี้ เป็นห้องที่น่ากลัวที่สุด
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์อีก
มึงว่ารอดปะกลัวไหม
ค่าอารมณ์นายเหลือ22อ่ะ
ก็มันมีคนโทรไง
ค่าอารมณ์เหลือ24 21 23
อุ้ยไม่มีใครเปิดไฟ
21ผีเล่นลิ้น19แล้ว
กูเห็นพี่หรือว่า มันมีพี่เหรอ
20 17
เหลือ7เหรอ
17 15 18 14
กูผีเริ่มมาละ
ไอ้เหี้ย7เอ้ยไม่ใช่ดิ13 14
ขอเปิดไฟปั๊บเลย ถ้าหน้าเบอร์
10
ถ้าหน้าเบอร์
13
คิวมึงจะ
มึงออกมาก่อนก็ได้นะ11
มันขัง
8
กูว่ากูไม่รอดว่ะ
8แล้วอี7
มันคือค่าลงความกลัวของเราเว้ย
นายระวังเนี่ยเว้ย
มึงเอาไม้ฆ่าลมทุกคนเหลือ10ดิคิว
8 3 5 6 6
เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วพี่มา หน้ากูเบอร์
กี่อะไรอ่ะ
ผีไอ้เหี้ย
ไอเนี่ยมันไล่ตาม
มึงเห็นปะ
เห็น เรียบร้อย
หนา
เมื่อกี้มันไปแล้วอ่ะ มันอยู่นั่น
ในผี
เมื่อกี้มันไปแล้วเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ทุกคนเอาเวลามากินกูอยู่นี่
ไอคิวคนต่อไปคือมึงเร็ว
ก็เพื่อนมันไม่ยอมออกไปกันน่ะ
มึงบอกดีไปดิ กลับมาเพื่อนนายจะตายแล้ว กูรู้อยู่แล้วแหละว่าค่าลมเหลือน้อยแล้วพี่มันจะมาหา
อืม
ไอ้เหี้ยเราค่าลมแต่ละคน คือมึงไม่ทำอะไรกันเลยอะโอ้โห กินทีละ
23เลยอ่ะ
ปิดคลิปว่า
อืม
โอ้โห
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ไปเร็วฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วย